สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านทีม LA Lakers นะครับ Lakers ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังจะประสบปัญหาเรียกว่าทีมอาจจะมีโอกาสที่จะแตกแล้วก็ไม่เหมือนเดิมต่อไปนะครับ เพราะว่าแนวทางแล้วก็นโยบายการทำทีมของบอร์ดบริหารคนใหม่ที่มาแทนทางด้านของตระกูลบัสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับ
ใครสายบาสเชิญทางนี้ แฟน NBA ห้ามพลาด มาร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เชียร์ทีมโปรด และติดตามข่าวสารสดใหม่ก่อนใคร ได้ในกลุ่ม NBA Thailand บรรยากาศคึกคัก เหมือนนั่งดูเกมอยู่ด้วยกัน เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือน คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลย
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของแซมคาราเนียนะครับแล้วก็ทางด้านของไบรอันวินโฮซึ่งเป็นสื่อตัวพ่อจาก ESPN เนี่ยได้มีการรายงานตรงกันครับเขาได้มีการบอกว่าทางด้านของเลเกอร์เนี่ยจะมีการเอาลูก้า ดอนซิชขึ้นมาเป็นตัวนำนะครับซึ่งเหตุเนี่ยมันเกิดนะครับมันเริ่มต้นต้นตอเนี่ยมันมาจากในตอนที่เลเกอร์ตกรอบเพลย์ออฟนะครับแล้วก็ทางด้านตอนนั้นเนี่ยทางด้านของโค้ชนะครับเจเจเรดดิกนะครับแล้วก็รวมถึงรอบเพลนกา GM ของทีมเนี่ยได้มีการจองร้านอาหารร้านหนึ่งไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ได้มีการเชิญเพื่อนทุกคนมาเพื่อจะคุยถึง strategy ในปีหน้านะครับปรากฏครับว่าไม่มีผู้เล่นเลเกอร์คนไหนมาเลยนะครับเลบรอนเจมส์ก็ไม่มาครับแต่มีคนมาแค่คนเดียวนั่นก็คือลูก้าดอนซิชนะครับทำให้ทางด้านของลูก้าเนี่ยเป็นคนที่มาคนเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในวันนั้นคือได้มีการคุย strategy กันต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการสรุปแบบไม่เป็นทางการนะครับว่าจะเป็นการดึงเอาลูก้าเนี่ยมาเป็นตัวหลักนะครับในการทำทีมนะครับในฤดูกาลต่อๆไปเพราะลูก้าเนี่ยก็เพิ่ง25-26 ปีเองเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของเลเกอร์เนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ต่อสัญญากับทางด้านของเลบรอนเจมส์นะครับซึ่งมันจะมี option ของเลบรอนเนี่ยที่ปีหน้าอยู่ที่ประมาณ 52.6 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเลเกอร์ก็ยังไม่ต่อนะครับและคาดว่าจะเอามูลค่าตรงนั้นเนี่ยไปเติมให้กับทางสัญญาใหม่ของลูก้าในวันที่ 1 สิงหานะครับนอกจากนั้นนะครับทางด้านของแซมคาราเนียแล้วก็แบรนด์วินโฮสได้มีการรายงานตรงกันครับบอกว่าในตอนที่เลบรอนเนี่ยไปเมืองคลิฟแลนด์นะครับเขาได้มีการใส่หมวกนะครับแล้วก็เขียนคำว่า welcome home นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับได้มีการพูดคุยแบบว่าโอเคก็คุยกันสนุกสนุกปากแบบพอหอมปากหอมคอครับว่าเรื่องต่างๆนะครับความเป็นมาเขาก็เติบโตมาจากที่แอครอนนะครับมันเป็นการสื่อนัยยะว่าอาจจะกลับไปหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้ครับทางด้านของไบรอันวินโฮสบอกว่าสิ่งที่เลบรอนทำเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันผ่านการกลั่นกรองและมันผ่านการคิดมาแล้วนะครับเขาจึงสรุปว่าทางด้านของลูก้า ดอนซิชจะเป็นตัวนำในฤดูกาลต่อๆไปนะครับเพราะว่าเลบรอนเนี่ยนะครับน่าจะหมดยุคแล้ว และเลบรอนเขาก็รู้เรื่องนี้ดีครับแล้วเขาก็บอกว่าเลเกอร์เนี่ยนะครับบางทีการคิดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาเลยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่แนวโน้มนะครับหลายสำนักรายงานตรงครับบอกว่าโอกาสที่เลบรอนจะไม่อยู่กับเลเกอร์ก็ค่อนข้างสูงนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับแล้วก็เลเกอร์ก็จะชูโรงด้วยลูก้า ดอนซิชในฤดูกาลหน้านะครับและนี่นะครับเป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
15-13, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made use of Nurkic.